ายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ โอ้ยหลายไร่เลยครับแปลงนี้น่าจะสามสิบไร่ได้นะครับปลูกแล้วอุดมสมบูรณ์มากครับ ระยะต้นนะครับระยะต้น ปลูกที่ เจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบเซนนะครับผม ระยะต่อต้น ระยะในร่อง ได้หนึ่งเมตรนะครับ เจ็ดสิบเซนคูณหนึ่งเมตรนะครับ ระยะต่อต้นนะครับปลูกเจ็ดสิบนะครับระยะร่องปลูกหนึ่งเมตรสายพันธุ์ ระยองเจ็ดสองหรือแปดหนึ่งที่พี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเสิงสางปลูกกันนะครับว่ามีระยะ ห่างต่อต้นเท่าไหร่ระยะร่องเท่า ปลูกที่ ระยะห่างต่อต้นปลูกที่แปดสิบเซนนะครับ ระยะร่องปลูก หนึ่งเมตรนะครับ ระยองเจ็ดสองเรามาดูครับว่าระบบหัวเขาจะดีเหมือนเกษตรศาสตร์แปลงนั้นหรือเปล่า อ่า ระบบหัว แต่ระบบหัวยังไม่ใหญ่เท่าเกษตรศาสตร์นะครับ
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราช Channel อีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันอาทิตย์และวันพุธของสัปดาห์นะครับผม วันนี้ช่องรถไถโคราช Channel ก็ได้มีโอกาสออกพื้นที่มาแล้วนะครับด้านหลังก็เป็นโซน พื้นที่ไร่ทั้งหมดเลยก็ได้ออก ออกพื้นที่มา วิเคราะห์มันสำปะหลังนะครับววิเคราะห์วันนี้จะมาวิเคราะห์มันสำปะหลังสองสายพันธุ์ก่อนที่จะทำการตัดสินใจปลูกในแปลง ทดลองของ ทางช่องรถไถโคราช Channel นะครับผมเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ให้แก่ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับว่าพื้นที่ใดควรปลูกสายพันธุ์อะไรดีถ้าอยู่ใกล้โรงแป้งอาจจะต้องมองหาสายพันธุ์ ที่มีแป้งเปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีถ้าอยู่พื้นที่ที่รับเป็นลานรับซื้อมันรวมก็อาจจะต้องมองหาสายพันธุ์ที่ให้ระบบหัวที่ดีเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู มันสำปะหลังสองสายพันธุ์นะครับ เป็นสองสายพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์และก็มีต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ สองสายพันธุ์นี้ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย สายพันธุ์ไหนจะน่าเล่นกว่ากันสายพันธุ์ไหนจะน่าปลูกกว่ากันเดี๋ยวในคลิปนี้เราไปทำการรับชมกันเลยครับไปกันเลย ครับผม โอ้ต้นสูงใหญ่สมบูรณ์มากเลยแปลงนี้ผมอาจจะได้ไม่เอออาจจะเอากล้องเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องตั้งขาตั้งกล้องไว้ข้างนอกต้นมันเขาสูงใหญ่มาก เรามาดูลักษณะอ่าเรามาดูระยะการปลูกของเขานะครับว่าเขาปลูก ระยะห่างต่อต้นเนี่ยกี่เซนแล้วระยะร่องเขาปลูกกี่เซนครับ กี่เมตรครับ นี่เลยนะครับผมจะวัดให้ดูนะครับ ระยะต้นนะครับระยะต้น ปลูกที่ เจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบเซนนะครับผม ระยะต่อต้นปลูกที่เจ็ดสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปวัดในร่องให้นะครับ ระยะในร่องนะครับ ระยะในร่อง ได้หนึ่งเมตรนะครับ เจ็ดสิบเซนคูณหนึ่งเมตรนะครับระยะต่อต้นนะครับปลูกเจ็ดสิบนะครับระยะร่องปลูกหนึ่งเมตรนะครับ ก็ถือว่า ไม่ ก็ถี่พอสมควรเนาะแต่มันแปลงนี้ต้องไปเผชิญแล้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผ่าน ตุลาไปก็จะเข้าพฤศจิกาธันวา ช่วงนั้นเขาจะทิ้งใบนะครับก็ถือว่าไม่ ไม่ถี่ แล้วมันแปลงนี้อ่ะสมบูรณ์มากๆเลย สมบูรณ์แทบทุกเง่าเลยนะครับ จากที่มองดูนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบโครงสร้างหัวหน่อย เพราะว่า ถ้าใคร จำได้อ่ะผมไปถ่ายเกษตรศาสตร์ห้าสิบแปลงน้ำหยดอ่ะ คือ ระบบหัวเขาได้น้ำหนักมากเลยครับ โอ้โห เขาเริ่มลงหัวแล้วครับ อันนี้เป็นเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทรายแดงเลยนะครับ โอ้หัวใหญ่มาก เดี๋ยวเอากล้องมาซูมให้ดูครับ โอ้โหหัวใหญ่มากทุกคน ดูนะครับ นี่เข้าขวดน้ำหกร้อยมิลลิลิตรแล้วครับ ระบบโครงสร้างต้นก็สมบูรณ์ สมบูรณ์ทั่วแปลงนะครับเพราะมีการ เขตนี้เขาจะเล่นขี้ไก่แกบกันหมดเลยครับ แล้วก็จะปลูกถี่เนาะ เพราะเนื่องจากเขาจะไม่ค่อยได้มาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ถ้าเขาดูแลได้ตั้งแต่ ห้าหก เดือนเนี่ย ก็รอเก็บเกี่ยวได้เลยครับ ทางใบอาจจะเข้าฉีดไม่ได้เลยครับเกษตรศาสตร์ห้าสิบถ้าสมบูรณ์จริงๆอ่ะ ใหญ่ใหญ่มาก โอ้ย แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งดีนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ พื้นที่ เป็นดินสีแดงนะครับแต่เป็นปนทรายนะครับ เป็นดินแดงปนทราย ก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม เพื่อทำการตัดสินใจว่าจะเลือกสายพันธุ์ไหนปลูกลงแปลงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ภาพมุมสูงของสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ โอ้ยหลายไร่เลยครับแปลงนี้น่าจะสามสิบไร่ได้นะครับปลูกแล้วอุดมสมบูรณ์มากครับทุกคน โอ้ แล้วก็เป็นสายแป้งนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับมันสำปะหลังสายแป้งเนี่ย ยังไงก็ให้ผลผลิตถ้ายิ่งได้ผลผลิตดีแล้ววัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ ยังไง เรื่องราคารับซื้อเนี่ยก็กินขาดสายพันธุ์อื่นๆอยู่แล้วครับผมแล้ว เป็นข้อมูลดีๆนะครับผมให้พิจารณากันนะครับใครอยู่ใกล้โรงแป้ง ถ้าหากใครอยู่ ไกลจากโรงแป้งหรืออยู่ใกล้ลานมันรวมก็ ตัดสินใจอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ได้ครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินข้ามฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมานะครับ เขาปลูกเกษตรศาสตร์ห้าสิบไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีการปลูกระยองเจ็ดสิบสองหรือสายพันธุ์แปดสิบเอ็ดไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ความสมบูรณ์โอ้โห อ่า ความสมบูรณ์เนี่ย ผมว่าสอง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 สายพันธุ์เนี้ยสองฝั่งเนี้ยได้ดินที่ดีมากเลยครับเขามีความสมบูรณ์ดูสิครับใบเขามีความใหญ่มากเกษตรศาสตร์ห้าสิบก็มีความใหญ่และสมบูรณ์มาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสายพันธุ์ ระยองเจ็ดสิบสองหรือแปดสิบเอ็ดที่พี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเสิงสางปลูกกันนะครับว่ามีระยะ ห่างต่อต้นเท่าไหร่ระยะร่องเท่าไหร่เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่พี่น้องชาวเกษตรไร่มันสำปะหลัง จังหวัดอื่นๆได้ทำการตัดสินใจปลูกหรือวิเคราะห์ แนวทางในการ ปลูกนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับ โอ้ จะมืดๆสักหน่อยนะครับออกมาออกมาถ่ายทำตอนค่ำมืดพอสมควรนี่มีระยะต้นที่สมบูรณ์มากครับมันสำปะหลังสายพันธุ์ อ่าระยองระยองเจ็ดสิบสองเนี่ยหรือแปดสิบเอ็ดเนี่ย ระบบหัวถ้าสิบเอ็ดเดือน สิบ สิบเอ็ดเดือนเนี่ยน้ำหนักต่อเง่าอยู่ที่สิบถึงยี่สิบกิโลเลยนะถ้าดูแลได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอ่าปลูกแล้ว ดูแลครั้งเดียวแล้วก็รอถอนเลยเนี่ย ให้ให้ตีเฉลี่ยเลยครับ หกถึงเจ็ด โลได้แน่นอนครับแต่ต้องอายุมันต้องได้ แปลงนี้ปลูกเดือนสี่แล้วไปรอถอนหน้าแล้งนะครับ ยังไงก็ได้แป้งครับแต่ของผมที่ถอนไปน่ะช่วงหน้าฝนทำให้แป้งหายไปหมดเลย แปลงนี้ มาดูครับว่าเขาปลูกระยะ ห่างต่อต้นเท่าไหร่ระยะร่องเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะ มาบอกข้อมูลนะครับ ระยะห่างต่อต้นนะครับตอนนี้ ปลูกที่ ระยะห่างต่อต้นปลูกที่แปดสิบเซนนะครับ ระยะห่างต่อต้นปลูกที่แปดสิบเซนครับผม แปลงนี้ปลูก ห่างกว่าสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับเพราะ พี่น้องชาวเกษตรศาสตร์ชาวเกษตรกรไร่มันน่าจะ รู้แหละว่าเกษตรศาสตร์หัวไม่ค่อยยาวถ้าใครดูคลิปผมนะเกษตรศาสตร์จะ ห้าสิบเนี่ยจะหัวไม่ค่อยยาวครับแต่เขาจะได้น้ำหนัก ระยะร่องนะครับระยะร่องนี่เลยครับใกล้ๆเลย ระยะร่องปลูก หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้แปดสิบคูณ หนึ่งเมตรนะครับระยะ ต่อต้นปลูกแปดสิบนะครับระยะร่องนะครับหนึ่งเมตรนะครับก็คือ ถ้าปลูกในระยะนี้ ถ้าปลูกช่วงเดือนสี่นะครับมันสำปะหลังจะคุมหญ้าได้ ได้อย่างดีนะครับ แล้วเราจะไม่ต้อง ไป กังวลเรื่องหญ้าเลยครับแล้วช่วงที่เขาจะเก็บถอนเนี่ยครับมันจะไปตรงกับหน้าแล้งพอดี เราจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องหญ้าเลยครับทีเนี้ยพอหน้าแล้งแล้วหญ้าเขาก็จะเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเนาะ เนี่ยก็จะไปพฤศจิกาธันวามกรา กุมภามีนานี่เกิดไปถอนช่วงนั้นอ่ะหญ้าไม่มีแน่นอนครับเพราะมันอยู่ในช่วงหน้าแล้ง แล้วมันสำปะหลังจะได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับว่าถ้าปลูกเดือนสี่ให้เรารอถอนหน้าแล้งมันสำปะหลังจะได้เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับถ้าปลูกเดือนสิบเอ็ดต้องถอนก่อนหน้าฝนนะครับไม่งั้นเปอร์เซ็นต์แป้งจะหายเหมือนที่ผมทำให้ดูนะครับแปลงที่ผมถอนไปนะครับ อันนั้นก็อยู่ในการตัดสินใจของพี่น้องชาวเกษตรกรไร่มัน อีกรอบนะครับผม แต่สายพันธุ์ ระยองเจ็ดสองเรามาดูครับว่าระบบหัวเขาจะดีเหมือนเกษตรศาสตร์แปลงนั้นหรือเปล่า อ่า ระบบหัว แต่ระบบหัวยังไม่ใหญ่เท่าเกษตรศาสตร์นะครับ ระบบหัวยังเล็กกว่านะครับ ต้นสมบูรณ์จริง ขุดหน้าทางเหมือนกัน แต่ต้องดูหัวลึกก่อนหัวใหญ่เขาก่อนเนาะ ขุดไม่เจอ น่าจะลึก ก็ น่าจะเท่าขวด เอ็ม ร้อย แล้วครับตอนนี้ มันสำปะหลังน่าจะเท่าขวด เอ็ม ร้อย แล้ว ก็หัวล่างๆก็ เท่าๆกันกับหัวด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องซูมให้ดู นี่นะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับพอมาถ่ายช่วงเย็นนะครับ นี่คือระบบหัวของ มันสำปะหลังระยองเจ็ดสอง หรือแปดหนึ่งนะครับ ก็มีระบบต้นที่ สมบูรณ์นะครับ มีระบบต้นโครงสร้างต้นที่สมบูรณ์ ถ้าถ่ายไปตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับมันมืดแล้ว เนาะ ก็ ไม่กังวลเรื่องหญ้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไป วิเคราะห์กันข้างนอกกันดีกว่ามืดแล้ว ครับผม จากที่สำรวจดูนะครับมันสองแปลงเนี้ยที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ย มีการเตรียมแปลงที่ดีนะครับผม เรื่องระบบโครงสร้างต้นระบบโครงสร้างใบเนี่ยหืม เห็นแล้วน่าอิจฉามากครับทั้ง เกษตรศาสตร์ห้าสิบทั้งระยองเจ็ดสิบสองเนี่ยไม่ทิ้งกันครับแต่ถ้าเกิดสังเกตต้นต่อต้นนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ย ไม่ไม่ห่างกัน แต่ระบบหัวเนี่ยผมยกให้เกษตรศาสตร์นะครับจากที่ขุดดูหนึ่งหัวนะครับเกษตรศาสตร์ลงหัวเร็วมากครับ อายุมันประมาณ หก ห้าหกเดือนเนี่ย เขามีระบบหัวที่ใหญ่มาก ระยองเจ็ดสิบสองหรือแปดหนึ่งเนี่ย ถ้าเราขุดดูดีๆก็ ระบบหัวอาจจะไม่ทิ้งกันครับ แต่เรื่องน้ำหนักยังไงก็ต้องตามเกษตรศาสตร์ครับเพราะคลิปที่ผมไป ทำการถ่ายมาตอนนั้นนะครับ เกษตรศาสตร์ น้ำหยดกับมันสำปะหลังแปดหนึ่งน้ำหยดนะครับ แปดหนึ่งน้ำหนักต่อเง่าจะอยู่ที่ สิบอ่าเก้าถึงสิบกิโลนะครับ อายุมันเท่ากันนะครับเก้าถึงสิบเดือนนะครับ ส่วนเกษตรศาสตร์นะครับวัด หนึ่งเง่าได้ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับที่ผมถ่ายแล้วนำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังลองตัดสินใจดูนะครับ ว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์ใดที่สามารถปลูกในพื้นที่ของเราได้แล้วให้ผลผลิตดีนะครับแต่รอบนี้แน่นอนผมมาพิจารณาแล้วว่าผมจะปลูกสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะได้สายพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบหรือแปดสิบนะครับตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะปลูกสายพันธุ์อะไรดีเพราะเรื่องการบำรุงให้มันลงหัวเนี่ย ผมมีวิธีการบำรุงแล้วครับเดี๋ยวผมจะตอนก่อนปลูกเดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ พี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันรับชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าผมมีการเตรียมดินอย่างไร ไม่ว่าจะทำมากหรือทำน้อยนะครับการเตรียมดินการเตรียมแปลง ก็ สำคัญที่สุดแล้วครับถ้าเกิดคิดว่าผมทำน้อยๆแล้ว ก็ดูแลได้อย่างเงี้ยต้องไปดูช่องของพี่เล็กกี้ไกด์นะครับถ้าใครเคยดูช่อง YouTube นะครับ เขามีการชุบท่อนพันธุ์เขามีการ ฉีดฮอร์โมนทางใบมีระยะปลูกที่ ห่างรถไถเล็กยี่สิบเอ็ดแรงเข้าได้อย่างเงี้ยเขาปลูกเป็นเกือบร้อยไร่นะครับอันนั้นเขาดูแลสองคนกับสองคนผัวเมียนะครับดูแลช่วง ปลูกไปถึงถอนเนี่ยถึงต้องจ้างคนงานมาถอนนะครับนั่นก็เป็นอีก อ่า หนึ่ง หนึ่งช่องที่ให้ความรู้ที่ดีนะครับ ผมถึงบอกว่าทำมากทำน้อยก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ ถ้าทำมากเนี่ยเราเฉลี่ยให้ได้ไร่ละห้าตันเนี่ยเราก็กำไรแล้วนะครับผมครับ นี่ก็มาหาข้อมูลมาวิเคราะห์ให้พี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังได้วิเคราะห์ร่วมกันนะครับว่าจะตัดสินใจปลูกสายพันธุ์อะไร คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราช Channel ทำคลิปดีๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับอย่าลืมไปกด sub กันนะครับ กด sub ให้ถึง หนึ่งหมื่น เร็วๆนะครับ